มาครับมา มากินข้าวนะจ๊ะครับวันนี้ แซ่บๆ เลยครับเนาะ แซ่บๆ นัวๆ เลยครับ บ่หยังมากมายพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ลาบหมูเก่าครับเนาะ ทักทายพี่น้องทุกท่านครับ ทักทายประเทศเพื่อนบ้าน คนต่างประเทศและคนต่างจังหวัดด้วยเนาะ หนุ่มสาวที่อยู่โรงงาน หนุ่มสาวเกษตรกร หนุ่มสาวเกษตร ที่ทำไร่ทำสวนเป็นเนาะ สวนยาง สวนอ้อย สวนมัน สวนสับปะรด สวนทุเรียนครับ สวัสดีครับทุกท่านครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเป็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะ ยังแซ่บเก่าอยู่เนาะ ลาบหมูเนี่ย ลาบหมู ลาบหมูอูดๆ ครับ อะไรจะอร่อยปานนี้ มันเป็นการกินเพื่ออยู่ครับ กินเพื่ออยู่ ไม่อยู่ก็กินหรอกครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ บอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดครับ ลาบหมูนี่เป็นอาหารของภาคอีสาน หลายภาคมากินเนาะ ลาบก้อยเนี่ย ลาบหมูเนี่ยเพิ่นว่าแซ่บแซ่บครับ แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือ อะไรมันช่างอร่อยขนาดนี้ โอ้ แม่เจ้า ท่านประทานพรให้ข้าพเจ้าเถิด ให้ข้าพเจ้าได้กินลาบก้อย ลาบหมู กับข้าวเหนียวเถิดค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลี ได้กินแบบฟินๆ นี่มันเนาะ ได้กันเนาะ รสชาติของลาบหมู ลาบก้อยเนี่ยมันช่างอร่อยมากๆ นี่เขาเรียกว่าแซ่บดูดนิ้วครับ โอ้ แต่เช้าๆ พี่น้องครับ ไปทักทายพี่น้องทุกท่าน อร่อยดูดนิ้ว มันแสนอร่อย อร่อยเกินต้านพี่น้อง พี่น้อง กินแบบฟินๆ เลยพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะ ที่กินมูมมามนิดหนึ่งนะ เพื่อรสชาติที่ดี เพื่อรสชาติที่อร่อยพี่น้อง อย่างนี้ต้องยกซด ยกซด ยกซด มันเยี่ยมยอดเลยโรบิน มันแซ่บมากเลย นะครับ แล้วพรุ่งนี้บ๊ายบายครับพี่น้อง โชคดีมีชัยครับ วันนี้วันหวยออกพี่น้อง ถูกหวยสองตัวสามตัวครับพี่น้องฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยครับ